รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความรักที่เราอยากจะได้กันเหลือเกิน อยากจะได้คนเก่ง ดังรวย หารู้ไหมสามสิ่งนี้แหละ อาจจะเป็นความซวย โจเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมที่กล้าพูดที่สุดพูดคำนี้ครับ อย่าไปบูชาคนกีฬา อย่าไปบูชาพวกดัง พวกรวย พวกนี้ขยะชัดๆ
Chapai.
โค้กไม่มีน้ำตาล สูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตัวพ่อ Sport Mafia กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้เข้ามาหล่อเป็นพิเศษนะฮะ วันนี้ขอบคุณสูทจากบุหงานะครับ สูทซึ่งคนดังทั้งโลกต้องบินมาตัดกับคนที่ต้องเรียกว่าหมกมุ่นกับการตัดสูทนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องความรักครับ ความรักของผม ความรักที่เราควรมีให้กับสัญลักษณ์ของชาติ ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูสูทของผมดีๆนี่จะมีความเป็นช้างซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่ตลกมากครับ เราบอกว่าช้างเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ แต่เราเห็นช้างถูกทรมานเยอะมากกว่าถูกเลี้ยงแบบสบายๆ เยอะมากมาย เหมือนกับรูปที่ผมตั้งวันนี้ครับ นี่คือรูปที่มีชื่อว่า Flowers Orgasm ความสุขสูงสุดของดอกไม้เห็นไหมฮะ มีความเริงร่า อันนี้เป็นดอกไม้เต้นระบำนะครับ มีความสุขมากแล้วก็วาดโดยนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ Miss Thailand World คุณวิวพงษ์ชนกนะครับ ซึ่งรูปนี้ไม่ขายนะครับ แต่รูปบางรูปนะฮะใน Vigo Gal นะครับ ซึ่งมีสินค้าแฟชั่น มีรูปบางสินค้าเรามีขายนะครับ ก็สามารถเข้าไปชมได้ ผมพูดถึงเรื่องดอกไม้เพราะอะไร เพราะมีคำคมหนึ่งของคนรักธรรมชาติเคยบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์ไปรักหรือไปชอบอะไร ความบรรลัยจะอยู่ตรงนั้น ถ้าเราชอบดอกไม้เราก็จะไปเด็ดดอกไม้ เราชอบดอกไม้เราไปตัดดอกไม้ คือสุดท้ายแล้ววันวาเลนไทน์เป็นวันฆาตกรรม ธรรมชาติ เขาบอกว่าเราควรจะรักครับ คนรักดอกไม้ตัดเด็ด อีกไม่กี่วันดอกตาย แต่คนที่รักดอกไม้จริงๆจะไม่ยุ่งจะไม่แตะมีแต่จะรดน้ำแล้วก็ชื่นชมด้วยสายตาผมกำลังพูดถึงเรื่องความรัก รักกับชอบนี่ต่างกันนะครับ ไม่กี่ปีก่อนเนี่ยผมไปงานงานหนึ่งแล้วก็เจอกับคนลวกก๋วยเตี๋ยว นะครับซึ่งจริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนจีนแต้จิ๋วเขาจะอ่านว่าก๋วยเตี๋ยว เขาบอกผมแชมป์วันนี้นักกีฬาเนี่ยทั้งเก่งทั้งดังทั้งรวย อยากจะให้ลูกเนี่ยมีแฟนเป็นนักกีฬาจริงๆแชมป์ว่ายังไง ผมก็บอกจะเอาตรงๆหรือว่าจะเอาแบบอ้อมๆโอ้แชมป์เราซีกันเอาตรงๆผมบอกดัง เก่งรวย มีโอกาสซวยเยอะ อาชีพไหนก็ตามที่เก่งดังรวยมีอำนาจ จะเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดที่จะสานสัมพันธ์ ซึ่ง โจเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมที่กล้าพูดที่สุดพูดคำนี้ครับ โจเซ่ มูรินโญ่ ผู้จัดการชาวโปรตุเกสที่ขึ้นชื่อว่ากล้าพูดที่สุดเขาพูดอย่างนี้ครับว่า Study hard, become a doctor, engineer or teacher. They are what the world needs. Don't idolize footballers. Some of them are pure trash. แปลเป็นไทยพี่น้องครับก็คือ น้องๆคนรุ่นใหม่ขยันและมาทำอาชีพที่โลกต้องการเช่นเป็นหมอพยาบาลนักวิทยาศาสตร์วิศวะดีกว่า อย่าไปบูชาคนกีฬาอย่าไปบูชาพวกดังพวกรวยพวกนี้ขยะชัดๆโอ้โหพี่น้องครับและคำคำนี้ออกมาจากมูรินโญ่มูรินโญ่เองคนที่เคยเอานิ้วไปจิ้ม หน้าคู่แข่งฉะนั้นผมต้องการจะบอกว่าทุกคนมันก็มีมุม dark ของตัวเองหมด แต่สิ่งที่มูรินโญ่พูด ก็มีส่วนถูกครับเพราะว่าล่าสุดข่าวที่หลายคนอยากจะให้ผมขยี้แล้วก็วิเคราะห์เหลือเกินเป็นเรื่องของนักฟุตบอลอายุเพียงแค่ 20 ประสบความสำเร็จเล่นให้กับทีมชื่อดังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเงินเดือนมากกว่า 7 ล้านบาทต่อเดือนแต่ล่าสุดเนี่ยกำลังมีปัญหาเพราะว่าดันไปทำร้ายและไปข่มขืนแฟนสาวของตัวเขาเอง อาจจะเป็นการตอกย้ำที่ผมเคยบอกว่าเวลาคุณเอาความเก่ง ความดังความรวยตอน they are very young การันตีความบรรลัยแทบจะ 100%
คือนิสัยส่วนตัวเจจริงๆคือเจ ไม่ได้ต้องการที่จะมีแฟนไวนะแต่ผมเป็นคนที่ชอบคุย
ทำไมคุณมีอารมณ์พูดเรื่องนี้ทำไมมีคนว่าคุณเจ้าชู้ใช่ไหม
จะไปคุยแล้วจะไปสอยเขาอันนี้เรียกเจ้าชู้แต่ตอนที่คุณเป็นคนคุยเนี่ยคุณจะมาเรียกผมว่าเจ้าชู้ไม่ได้นะ คือเราไม่อยากเสียเวลามาคบแล้วก็เลิกคบแล้วก็เลิกแม่งโคตรเสียเวลา